สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องพลอยลูกสาวเท่งเถิดเทิงอวดแฟชั่นเซ็ตใหม่เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับสำหรับน้องพลอยมงกุฎเพชรลูกสาวคนเล็กของนักแสดงตลกหนุ่มชื่อดังอย่างเท่งเถิดเทิงเพราะยิ่งโตก็ยิ่งสวยและฉายแววความเป็นซุปตาสุดๆโดยเฉพาะเรื่องการถ่ายแบบเพราะมีภาพแซ่บๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะหนุ่มๆเพราะหนุ่มๆทั้งหลายต่างแซวเลยว่าอยากจะเป็นลูกเขยพ่อเท่งล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาอีกแล้วหลังน้องพลอยออกมาโพสต์ภาพเซตที่กำลังถ่ายแบบเพราะลุคนี้เซ็กซี่มากไม่รู้เหมือนกันว่าภาพเซตนี้จะทำให้ไม้เรียวในมือคุณพ่อเท่งสั่นเลยหรือเปล่าครับจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่าไฟลุกอีกท่านบอกว่าเกินไปไหมอีกท่านบอกว่าน่ารักอีกท่านบอกว่าเลิศอีกท่านบอกว่าไม่ไหวไฟลุกอีกท่านบอกว่า number one อีกท่านบอกว่าดีมากลูกอีกท่านบอกว่าแท็กคุณมาลาแป๊บอีกท่านบอกว่าเซ็กซี่ครับอีกท่านบอกว่าน่ารักเกินอีกท่านบอกว่าลบคำว่าแซ่บไม่ได้อีกท่านบอกว่า so cute เป็นต้นเรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งแซ่บจริงๆครับสำหรับน้องพลอยซึ่งก็ถือเป็นขวัญใจของชาวเน็ตเลยก็ว่าได้เพราะนอกจากจะสวยแล้วกิริยามารยาทยังดีมากเพราะถ้าใครที่ได้ติดตามจะรู้เลยว่าบ้านนี้พูดคุยกันเพราะมากเลยล่ะครับขนาดหนุ่มหน้าโหดอย่างพ่อเท่งเวลาคุยกับลูกสาวยังคุยน่ารักเลยล่ะครับก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบเพราะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นและยังมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ